ไปเที่ยวไปล่องแก่งดีกว่านะคะที่ตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูล
อืม ครับ อ่า
ล่องแก่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ไปกันเลย มีน้ำตกมีแก่งให้ล่องนะคะ อากาศร้อนก็จริงแต่ว่าน้ำนี่สะอาดมากใช่ค่ะ
อุ๊ยบรรยากาศดีจังเลยเนาะ คือเวลาล่องแก่งในหน้าหน้าแบบเนี้ยมันก็จะไม่อันตรายเพราะว่าน้ำมันจะไม่มากนัก
อืม ใช่มันน้อย น้ำมันน้อยเห็นไหมน้ำใสเน่าเลยเขาเรียกว่าน้ำตกวังสายทองนะคะ
เออ โอ้โห ทำไมสวยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ สวยนะ
อุ้ยมีเสน่ห์อีกแล้ว
ร่มรื่นเย็นมาก โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนคึกคักนะคะ
อืม
มีคนทั้งต่างจังหวัดนี่แห่ไปเที่ยวไม่ขาดสายเลยนะคะ
ครับ อืม
มีคนจากหาดใหญ่นะคะ ชื่อว่าพี่สหายุดีนแกเล่าให้ฟังบอกว่านี่มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะ มาพักผ่อนกับเพื่อนเพื่อนก็ชอบมากเลย
ครับ อืม
ชอบลำธารชอบล่องแก่งชอบน้ำตกแล้วมันปลอดภัยด้วยนะคะ
อืม
อ่ะไปฟังดูค่ะ
เพราะว่าอยากได้ธรรมชาติครับบรรยากาศเห็นเห็นใน TikTok มันขึ้นมาว่ามีที่ล่องแก่งที่สวยๆ ก็เลยมาตาม TikTok
แล้วเป็นไงมั่งวันนี้ได้มาแล้ว
สนุกมากครับบรรยากาศดีมากครับ
มีอะไรจะติชมบ้าง
ไม่มีครับแต่ว่าน่าถ้าถ้าน้ำเยอะน่าจะสนุกกว่านี้ ถ้าช่วงที่น้ำน้ำเยอะน่าจะดีกว่านี้นะน่าจะเล่นสนุกกว่านี้
จริงๆไปเนี่ยเขามีที่พักด้วยนะคะคุณกำภูไปล่องแก่งเหนื่อยๆก็ไม่ต้องขับรถกลับก็ได้นะคะผู้ประกอบการเขาบอกว่าไปจองได้
อื ม ครับ นะวัย วัยรุ่นเขาบอกว่าถ้าน้ำเยอะก็จะสนุก แต่ว่าบางทีเราก็จะ
ใช่ กลัว
กลัวหน่อยถ้าน้ำมันแรงเนาะ แต่ถ้าน้ำมันไม่แรงมากเราก็สบาย
อ่าเนี่ยค่ะ ค่ะ ใครที่อยากจะไปพักนะคะ ให้จองล่วงหน้าด้วยเพราะว่าช่วงนี้เต็มทุกสัปดาห์นะคะ
ๆครับ อืม ขนาดนั้นเลย
มาจากตรังพัทลุงสงขลามาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเป็นคันรถบัสอย่างนี้ยังมีเลย
อืม ครับ
อ้าวฟังผู้ประกอบการดูนะคะ
เอ่อถ้าช่วงที่ลูกค้าเยอะเราจะจ้าง น้องมาทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ค่ะ
น้องน้องคือ
น้องแถวแถวบ้านนะคะชาวบ้านเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านพวกเด็ก
ใช่ค่ะ เด็กๆนักเรียนช่วงปิดเทอมมาทำงานที่นี่ เพราะว่าหน้าโลหน้า ไฮของเราอะค่ะ จะเป็นช่วงปิดเทอม ค่ะ แล้วก็กลุ่มนักเรียนที่ว่าโรงเรียนปิดเทอมแล้วในในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ก็มาทำงานที่นี่ เราดึงกลุ่มนักเรียนมา
เด็กๆก็ได้ค่าจ้างจากการเป็นสตาฟนะคะ วันหนึ่งก็ร้อยห้าสิบสองร้อยค่ะ
อื ม
ก็มาทำงานกันนะคะ วันละ สองสาม เที่ยวก็แล้วก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
ได้เป็นรอบๆไป
อืม
บางคนก็ได้เป็นรายได้ระหว่างเรียนนะคะ ก็ถือว่าพื้นที่เนี่ยสร้างงานสร้างเงินให้กับคนในพื้นที่นะ
ครับ
เขาเรียกทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะเยาวชนก็ช่วงนี้ปิดเทอมนี่คุณกำภู
ใช่
นอกจากไปเที่ยวแล้วนะคะยังหารายได้พิเศษได้ด้วย
เยี่ยมเลย ครับ
ถามว่า เอ่อ เอางี้เดี๋ยวฟังน้องๆก่อนนะคะ มีน้องๆที่เขาไปทำงานพาร์ทไทม์เนาะเป็นรายได้พิเศษ
อ่า นักเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
ท่าไหนมาทำ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็วันหยุด วัน
ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์
วันหยุดปิดเทอมแล้วก็วันพระอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อคือวันที่เขาโรงเรียนปิด
ค่ะ
เราก็จะมาทำงานที่นี่
ใช่ค่ะ
อืมเราได้ค่าจ้างยังไง
บางทีก็ร้อยห้าสิบแล้วก็บางเที่ยวก็สองร้อยค่ะ
เป็นเที่ยวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมแล้ววันหนึ่งเราทำกี่เที่ยว
หนึ่งหนึ่งสองเที่ยวค่ะ
วันหนึ่งประมาณหนึ่งถึงสองเที่ยว
ค่ะ
ก็ประมาณสี่ถึงห้าร้อย
ค่ะ
ต่อวัน โอ้ถือว่ารายได้ดีไหม
ใช่ค่ะ ได้ได้ดีค่ะ
อืมทำไมทำไมเราถึงเลือกมาทำงาน
ช่วยพ่อแม่หาเงินค่ะ
ช่วยพ่อแม่หาเงิน ทำอยู่นานหรือยัง
สองปีแล้วค่ะ ประมาณปีสองปีประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณปีสองปีแล้วแสดงว่าได้เงินเหลือเยอะแล้วเลย
ค่ะ <laughs> เยอะค่ะ
เยอะนะ
น้องเขามาทำหน้าที่อะไรอ่ะ
ก็เป็นสตาฟไงคะ
เป็นสตาฟให้ให้ทำอะไรล่ะ
ใช่ เป็นสตาฟก็มีหน้าที่พายเรือ
อุ้ยตัวนิดเดียวพายเรือให้ด้วยเหรอ
control อ๋อเห็นไหมล่ะ
ถึงว่าหัวเปียกๆผมนึกว่าแอบไปเล่นน้ำที่แท้เป็นสตาฟเลยเหรอ
เอา เป็นสตาฟเลย
โอ้ยเก่งนะเนี่ย
เนี่ยคนคนนักท่องเที่ยวอ่ะบังคับเรือไม่เป็นหรอกคุณกำภู
เหรอ
ถ้าคุณไม่เคยพายมาก่อนนะคุณหมุนติ้วอยู่แถวนั้นเลยค่ะ
เหรอโอ้ยแต่น้องๆมีทักษะนะ
เออ มีค่ะก็นั่งท้าย
เอ่อบางคนอาจจะบางคนอาจจะพายเป็นขอพายเองอะไรเงี้ยนะ
ก็ก็แล้วแต่
แต่บางคนแบบว่าไม่ค่อยถนัดแต่อยากล่องก็มีน้องๆทีมงานคอยดูแลให้
เออ ค่ะส่วนคนพายเรือไม่เป็นก็ไปทำความสะอาดที่พักอะไรอย่างเงี้ยได้
อืม แต่ส่วนใหญ่ที่เวลาที่เราเคยไปเที่ยวอ่ะจะไม่มีเด็กๆอย่างนี้มาเป็นสตาฟไงมีแต่คนโต
อื
แข็งแรงแข็งแรงหน่อยเนาะ
ม อืมอืมค่ะอ่ะเรายังไม่เห็นภาพน้ำตกเลยนะเนี่ย
เออ ครับ
ขอดูภาพน้ำตกหน่อยน้ำตกวังสายทองนะคะ
อืม
น้ำตกวังสายทองนี่สวยไหมคะ
อ่า
นี่ค่ะ
ไม่ตกไม่สูงเนาะ
ตกไม่สูงแต่หลายชั้น
อันนี้ไม่เจ็บดีนะครับถ้าตกไม่สูงถ้าตกสูงมันจะเจ็บนะฮะท่านผู้ชมครับ
<laughs>
ดูทรงแล้วน้ำตกก็จะไม่เจ็บนะครับเพราะว่าไม่สูงมาก
อ่า
นะฮะโอ้แต่ถ้าขึ้นไปเล่นข้างบนถ้าถลายลงมาก็เจ็บเหมือนกันนะ
อืม
เออหน้านี้น้ำตกสวยนะผมว่านะโอ้นั่ง
เป็นเหมือนหินปูนเนาะ
นี่ นี่ไปนั่งแช่กันแบบนี่หืมโอ้โห นะ
อืม
ทุกมุมครับทุกมุมฮะ
ค่ะ
นี่
ไม่อันตรายเด็กๆเล่นได้
มันเย็นนะเย็นสดชื่นนะครับ
อืม
หน้านี้ไปเที่ยวน้ำตกเย็นสบายนะฮะท่านผู้
ค่ะ